สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆทุกผู้ทุกคนนะคะ ค่ะระหว่างทางเฮาไปเก็บเห็ดเดี๋ยวสิมาเว้าเรื่องอัน ติดโควิดเนาะค่ะว่าเป็นจั่งใดแหน่ การ เริ่มแรกเนาะค่ะพี่น้องก็คืออันแรกๆเลยคืออัน ที่รักษาตัวนี่รวมทั้งหมดก็ประมาณ2 อาทิตย์ค่ะพี่น้อง เริ่มแรกก็ติดโควิดก็ อาการเริ่มแรกเด้อค่ะพี่น้อง คือเจ็บระบมตามแขนตามหลัง อัน ประมาณช่วงทางเทิงเฮาขึ้นมาแม่นหมดพี่น้องเจ็บระบมคือจั่งไอ้ระบมคล้ายๆว่า เคยเป็นบ่ค่ะคือ เฮาโดนซกอะ เบิ่งหนึ่งคือจั่งเวลาเฮานวดเส้นน่ะพี่น้อง ค่ะมันสิระบมมันสิเจ็บทางในค่ะพี่น้อง เริ่มรู้สึก ระบมนี่ประมาณวันอาทิตย์ค่ะพี่น้องแต่ว่ายังบ่เป็นหลายแต่ว่าก็สังเกตเจ้าของค่ะพี่น้องว่ามันระบมมันสิเริ่มเจ็บพวกไหล่ตามไหล่ตามแขนก่อนค่ะพี่น้องตอนแรกๆบัดทีนี้ก็เป็นร้อนๆหนาวๆค่ะบัดนี้พอวันจันทร์ก็เป็นคือเก่าแต่ว่าก็เริ่มรู้สึกหลายแล้วล่ะว่าเจ็บระบมตามหลังตามหยังซี้นะพี่น้อง บัดทีนี้ก็ ไปเฮ็ดงานคือเก่าเพราะว่า เป็นโควิดอยู่นี่เด้อค่ะถ้าเกิดได้วัคซีนครบ2 เข็ม หลังจาก2 อาทิตย์เด้อค่ะ คือไปเฮ็ดงานไปไสมาไสได้ตามปกติเด้อค่ะพี่น้อง บ่ต้องกักตัวกักหยังเด้อค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวสิเว้าไว้นั่นก่อนค่ะพี่น้องสาเหตุ เป็นหยังคือ รู้ว่าเจ้าของเริ่ม สงสัยสิเป็นโควิดเนาะค่ะพี่น้อง ก็คือลูกชาย เพิ่นติดจากหมู่ค่ะพี่น้อง ลูกชายเพิ่นเป็นคนติดคนแรก ลูกชายไปเที่ยวไปหยังนี่ล่ะพี่น้องพวกวัยรุ่นมักสังสรรค์ วัยรุ่นมักสังสรรค์เดี๋ยวเขาสิเลี้ยวหม้องนี้พี่น้อง เลี้ยวหม้องนี้เลย ค่ะ ลูกชายเพิ่นมักสังสรรค์บัดทีนี้ ไปกัน5 คนเนาะค่ะไปเที่ยวไปหยังกันบัดทีนี้มีหมู่ผู้หนึ่งแต่ว่าไอ้ก่อนเข้าหม่องเที่ยวหม่องนี้เนาะค่ะพี่น้องเขาก็ให้ตรวจทุกคนล่ะ ตรวจก็บ่มีผู้ใดติด บัดนี้พอกลับมาเขาไปเที่ยววันศุกร์ยามแลงพี่น้อง ยามคืนน่ะวันศุกร์บัดนี้พอวันอาทิตย์หมู่อีกผู้หนึ่งเขาก็สิเริ่มมีอาการอิหยังสิละมั้งก็เลยไปตรวจโควิด ก็เลยติด รู้ว่าเจ้าของติดโควิดบัดนี้ลูกชายก็เลยต้องกักตัวพี่น้อง ก็กักตัวประมาณ กักตั้งแต่วันอาทิตย์มาพุ้นละ อาทิตย์จันทร์ไปฮอด ก็ไปตรวจสามครั้ง ครั้งที่สามไปตรวจวันพฤหัสเนาะค่ะ วันพฤหัสนี่ลูกชายก็เริ่ม ยามแลงเริ่มมีอาการออกแล้วค่ะพี่น้อง บัดทีนี้เริ่มมีอาการรู้สึกแบบ อาการออก เลี้ยวเข้ามาพี่น้อง บัดทีนี้ โอ้ แดด จอดหม่องนี้ได้บ่เนี่ย จอดหม่องนี้ค่ะ เดี๋ยวเว้าเรื่องนั้นให้ฟังก่อนค่ะพี่น้อง บัดทีนี้พอลูกชายกักโตเนาะค่ะพี่น้อง ก็วันจันทร์ก็ไปตรวจเนาะค่ะ พอรู้ว่าหมู่เป็น วันอาทิตย์ก็ไปตรวจ ก็บ่พบเชื้อพี่น้อง บัดนี้ก็รอไปอีก รอไปอีกวันอังคาร วันอังคารไปตรวจอีก ก็บ่พบเชื้อ บัดนี้ไปตรวจวันพฤหัสเนาะค่ะ ตรวจวันพฤหัสช่วงยามเว็นนี่แหละค่ะพี่น้อง พบเชื้อแล้ว รู้ว่าติด positive แล้ว ติดเชื้อโควิดค่ะพี่น้อง บัดทีนี้ยามแลงอะ เริ่มอาการออกแล้วค่ะพี่น้อง ลูกชายเจ็บเป็นหลาย อันนี้เป็นหลายเพราะว่าลูกชายอายุ 18 ค่ะพี่น้อง ยังบ่มีวัคซีน ก็บ่แม่นว่าบ่มีดอก เขาก็ให้ไปฉีด แต่ว่าบ่ไปพี่น้อง นั่นเห็นบ่ บ่อยากไปฉีดวัคซีน ย้านอิหยังรู้บ่พี่น้อง ย้านเข็ม ย้านเข็ม ลูกชายย้านเข็ม บัดนี้ก็บ่ไปฉีด บัดทีนี้ก็เป็นหลาย คืนวันศุกร์น่ะเป็นหลายพี่น้อง ปวดหัวลูกชายน่ะ ปวดหัวนอนบ่ได้ แต่ว่าก็คือไปซอยบ่ได้นะพี่น้อง แต่ว่าหมอเขาก็บอกก็ติดต่อหมอ หมอเขาก็โทรมาเรื่อยพี่น้อง ถ้าเกิดหายใจบ่ออกหรือว่าเป็นจั่งใดก็ให้ต้องติดต่อหมอด่วนนะคะพี่น้อง บัดทีนี้ก็วันศุกร์นี่เป็นหลาย ปวดหัว วันเสาร์นี่เริ่มเป็นหลายอีก วันศุกร์นี่ลูกชายนี่ย่างบ่ได้ เจ็บนำตนนำโตเจ็บไปหมดพี่น้อง บัดทีนี้พอวันเสาร์นี่เริ่มหายใจบ่ออก หายใจบ่ค่อยออกพี่น้อง บัดนี้ก็กินยา ให้กินยาเรื่อยๆ พี่น้อง ก็บ่ได้อันนี้ดอก ก็บ่ได้ติดต่อหมอดอก แต่ว่าก็คือทนได้นะ เพราะว่าวัยรุ่นเนาะ เขาออกกำลังกาย เขาชกมวยชกหยัง เขาก็ทนนะพี่น้อง บัดทีนี้ก็ผ่านไปได้วันอาทิตย์ก็ดีขึ้นพี่น้อง ลูกชายเขาสิเป็นหนัก 3 มื้อเด้อค่ะพี่น้อง วันอาทิตย์บ่ายๆก็เริ่มดีขึ้น บัดนี้ก็คืออาการดีขึ้นเลยล่ะ แล้วก็วันจันทร์ก็หายเลย ปวดหัวก็บ่ปวดพี่น้อง ลูกชายนะ บัดทีนี้ก็วันอังคารก็ออกบ้านได้ เบิ่งดูวัยรุ่นพี่น้อง วัยรุ่นใจร้อน ติดก็ติดไว หายก็หายไว บัดทีนี้พอมาฟังอาการแม่ได้บัดทีนี้พี่น้อง อยู่นำกันสามคนเนาะค่ะ อยู่บ้านนำกันสามคน ลูกชายแล้วก็ลูกสาว บัดทีนี้พอลูกชาย ก็แม่ก็บ่ได้กักโตดอกค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ระวังเจ้าของ บัดนี้พอลูกชายเซาวันอังคาร แม่ไปตรวจ ก็มื้อใด วันอังคาร แต่ว่าก็ไปตรวจวัน พอบีมเป็นเนาะ วันพฤหัสแม่นบ่ค่ะ วันศุกร์ก็ไปตรวจเลย ตรวจก็บ่ติดเด้อค่ะ บัดทีนี้ก็เว้นระยะ เพราะว่าหมอเขาสิบอกเนาะค่ะ ว่ามื้อใดเราต้องไปตรวจ เพราะว่าหลังจากที่เราอยู่ใกล้ชิดคนติดโควิดเนาะค่ะพี่น้อง เราต้องเว้นระยะประมาณไปตรวจประมาณ 2 ถึง 3 ครั้งเนาะค่ะพี่น้อง มื้อที่ 4 หรือมื้อที่ 5 มันสิออกผลเนาะค่ะ ว่าติดหรือบ่ติดเนาะค่ะพี่น้อง นั่นล่ะ บัดทีนี้ก็พอไปตรวจครั้งแรกก็บ่ติด ครั้งที่สองแล้วบัดพี่น้อง ตรวจทั้งจมูกทั้งอันนี้ ไปค่ะพี่น้อง ไปกันต่อ บัดทีนี้พอไปตรวจครั้งที่สามบ่รอดพี่น้อง ติดโควิด แต่ว่าก็มีอาการออกก่อนหน้านี้แล้วค่ะพี่น้อง อาการมันออกตั้งแต่วันอาทิตย์ ออกแต่ว่าบ่หลาย บัดนี้วันอังคาร บัดทีนี้ยามมื้อแลงพี่น้อง ผลก็ยังบ่ออกว่าติดโควิด แต่ว่าวันอังคารยามมื้อแลงเริ่มเป็นไข้ค่ะพี่น้อง เป็นไข้เจ็บระบมทั้งโตเลยบัดทีนี้ ก็บ่ทั้งโตดอก ก็จากแอวขึ้นมาเทิงแม่นหมด ปวดหัว บัดทีนี้ก็รู้แล้วล่ะว่าเจ้าของติดโควิด แต่ว่าผลมันก็ยังบ่ออก ผลมันออกอีกเที่ยหนึ่งวันพุธยามมื้อเช้าพี่น้อง ผลออกอีกเที่ยหนึ่งวันพุธยามมื้อเช้า บัดนี้ก็ค่ะพี่น้อง เพิ่งออกจากป่าเห็ดค่ะ มื้อนี้บ่มีเห็ดเลยค่ะพี่น้อง สงสัยดินมันยังแห้งเนาะ ต้องรอให้ฝนตกอีกจักหน่อยก่อนค่ะพี่น้อง ได้เห็ดมาหน่อยหนึ่ง พอดีแกงหนึ่งค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ขับรถไปเฮ็ดงานค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาเว้ากันต่อเนาะค่ะพี่น้อง เรื่องโควิดเนาะค่ะ ติดโควิดค่ะพี่น้อง ว่าเป็นจั่งใดแน่หลังจากที่รู้ว่าติดแล้วเนาะค่ะ ก็คือขั้นตอนแรกเนาะค่ะ ที่เฮาได้รับจากไอ้สาธารณสุขเนาะค่ะ ว่าติดโควิด ก็เขาก็สิโทรมาหาเฮาค่ะพี่น้อง พนักงานสาธารณสุข กรมอนามัยเนาะค่ะ เขาก็สิโทรมาหาเฮา มาแจ้งว่าเฮาติดโควิด แล้วก็เฮาต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่ อิหยังซี้นะพี่น้อง ก็เขาก็สิแนะนำเฮาทุกอย่าง ว่าต้องเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะ ก็คืออันดับแรกเนาะค่ะ เฮาติดโควิด ก็เฮาสามารถอยู่กับลูกได้ตามปกติในบ้านค่ะพี่น้อง เพราะว่าลูกก็คือ ถึงเขาหายแล้วก็คือเขาก็บ่สามารถติดได้อีกเนาะค่ะพี่น้อง ก็คือใช้ชีวิตตามปกติอยู่ในบ้านหลังเดียวกันได้ค่ะพี่น้อง ก็เพราะว่าเขาก็สิบอกว่าภายใน 3 เดือนเนี่ย เขาแนะนำเนาะค่ะพี่น้อง ภายใน 3 เดือนเนี่ย เฮาสิมีเชื้อโควิดอยู่ในโตเฮาเนี่ย อยู่ในเลือดเฮาน่ะพี่น้อง เฮาบ่ต้องไปตรวจอีกนะคะ ภายใน 3 เดือน เพราะว่าตรวจจั่งใดก็ต้องติด ต้องเจอคือเก่า ต้องโพสิทีฟคือเก่าพี่น้อง ภายใน 3 เดือน แล้วก็หลังจากหาย เขาก็สิแนะนำเกี่ยวกับว่าถ้าเกิดเฮามีอาการโตฮ้อน เป็นไข้พี่น้อง เป็นไข้ ปวดหัว อาการหลายอย่าง เป็นหวัด ไอ อันนี้อาการเบื้องต้นนะคะพี่น้อง อาการเบื้องต้นสำหรับคนติดโควิดนะคะ เจ็บระบมตามเนื้อตามตัว ปวดหัว มีไข้ แล้วก็ไอ ไอแบบมีเสมหะอะพี่น้อง เสมหะ อันนี้ก็ขอโทษด้วยค่ะ อันนี้ขอเว้าแบบว่าอาการของคนติดโควิดเนาะค่ะพี่น้อง ก็ไอ สิไอ แล้วก็สิมีเสลดนะพี่น้อง เสมหะเนาะค่ะ เสมหะเป็นเหนียวๆติดคอนะคะพี่น้อง ไอ แล้วก็สิเป็นหวัด เป็นหวัดคัดจมูก คือเฮาเป็นไข้หวัดธรรมดาเลยพี่น้อง แล้วก็อาการปวดหัว ปวดหัวนี่คือแบบปวดอยู่ตลอดอะพี่น้อง กินยาก็บ่เซานะคะ กินยาบ่เซา แต่ว่ามันก็เฮ็ดให้ไข้ลดค่ะพี่น้อง พอหมดฤทธิ์ยา ไข้ก็ขึ้นอีกค่ะพี่น้อง ค่ะ อันนี้ก็อาการเนาะค่ะ อาการเป็นไข้นี่ประมาณ 5 มื้อพี่น้อง เป็นไข้ 5 มื้อแล้วก็สิไอ ไอบ่หลาย แล้วก็สิเป็นหวัด อาการเป็นหวัดหายใจ คือปกติอาการไข้หวัดค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาถึงถนนใหญ่กันแล้วค่ะพี่น้อง คืออาการไข้หวัดปกติเลยค่ะพี่น้อง หายใจบ่ออก เป็นคัดจมูกอิหยังซี้นะ ก็พยายามต้มน้ำขิงเนาะค่ะ ช่วงที่รักษาตัวก็คือต้มน้ำขิงกินบ่อยๆ กินยาพาราดูๆ ทุกครั้งที่มีอาการ กินยาพาราแก้ลดไข้เนาะค่ะ แล้วก็ปวดหัว ปวดหัวหนักๆ เลยที่นอนบ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง ประมาณ 2 มื้อ 2 มื้อปวดหัวคักเลย ที่นอนบ่ได้เด้อค่ะ ที่คักๆ แต่ว่าหลังจากนั้นก็สิปวดหัวธรรมดา 3-4 มื้อค่ะพี่น้อง ปวดหัวพอทนได้ แต่ว่าที่นอนบ่ได้เลย อู้ พี่น้องปวดหัวคัก แล้วก็ไข้ขึ้นนำประมาณ 2 มื้อ 2 คืนเลยล่ะพี่น้อง ยามคืนนอนบ่ได้ บัดนี้พออาการ 4 มื้อเนาะค่ะ 4 มื้อละผ่านไป มื้อที่ 5 มื้อที่ 5 ก็อาการเริ่ม แต่ว่าหวัดน่ะ ยังหลงเหลืออยู่ว่าเป็นหวัด แต่ว่าช่วง 3 มื้อแรกพี่น้อง สิเป็นหวัดมีน้ำมูก แล้วหลังจากนั้นก็สิเป็นแบบว่าเป็นหวัดแบบบ่มีน้ำมูกแล้วพี่น้อง มันแห้งไปเลยเนาะ บัดทีนี้ก็เสร็จแล้วเนาะค่ะ การประมาณรวมทั้งหมดที่อันนี้อยู่ประมาณ 7 มื้อพี่น้อง อาการปวดหัวโตฮ้อน รวมทั้งหมด 7 มื้อ พอวันพุธ วันพุธนี่เริ่มอาการดีขึ้นพี่น้อง ประมาณอาทิตย์กว่าแล้วค่ะที่เป็น วันพุธนี่อาการเริ่มดีขึ้นทุกอย่าง บ่ปวดหัว บ่มีไข้ อาการไข้ก็บ่มี แล้วก็วันพฤหัสก็ดีขึ้นพี่น้อง แต่ว่ามื้อที่ 6 ที่ 7 เด้อค่ะพี่น้อง ปวดหลังแฮง ปวดหลัง นั่งบ่ได้พี่น้อง ต้องนอนอย่างเดียวเลย ปวดหลังหลาย มันมาลงอยู่หลังนะพี่น้อง ค่ะ เสร็จแล้วก็ ก็วันพุธพฤหัสก็ดีขึ้นพี่น้อง วันพฤหัสนี่หายเลยล่ะ อาการอิหยังก็บ่มี แต่ว่าพวกกรมสาธารณสุขเขาสิโทรมาถามทุก 2 มื้อเนาะพี่น้องว่าเป็นจั่งใด อาการเฮาเป็นจั่งใดแหน่ อิหยังซี้นะ ค่ะ ก็พอเฮาหายแล้วเขาก็สิแนะนำว่าบ่ให้เฮาไปตรวจเด้อค่ะพี่น้อง หลังจากที่เฮาบ่มีไข้ เฮาต้องหายดี 2 มื้อก่อนเด้อค่ะ ก่อนที่เฮาสิออกจากบ้านได้ เพราะว่าให้เชื้อให้หยังมันออกหมดเนาะค่ะพี่น้อง ก็พอวันพฤหัสก็เริ่มทำความสะอาดบ้าน เริ่มเก็บเสื้อผ้าทุกอย่างที่เฮาใส่พี่น้อง เอาไปซัก ซักให้หมด เขาก็สิแนะนำว่าพวกผ้าปูที่นอน พวกของทุกอย่างอันใดเฮาต้องซักประมาณ 90 95 95 เด้อ ความร้อนนะพี่น้อง แล้วก็พวกเสื้อผ้าอันใดเฮาก็ซักประมาณ 60 อันใดที่มันอันนี้ได้เนาะ ที่เฮาใส่ เพราะว่าเหงื่อมันออก โควิดเนี่ย มันออกตามเหงื่อเฮาพี่น้อง มันติดนำเสื้อผ้านำหยังเนาะ เฮาก็ต้องซักฆ่าความร้อนมันออกพี่น้อง ค่ะ นั่นล่ะ บัดทีนี้ อาการของลูกสาวเนาะค่ะพี่น้อง ก็ช่วงวันอังคารเนาะค่ะพี่น้อง ก็คิดว่าเจ้าของก็บ่รู้ว่าติดโควิดนะพี่น้อง ก็วันอาทิตย์เนี่ยให้ลูกไปอยู่กับพ่อเขาแล้วพี่น้อง ลูกสาวน่ะ ให้ไปอยู่กับพ่อ แต่ว่ามันเนี่ยลืมคิดไปพี่น้อง บ่อยากให้ลูกติดเนาะค่ะพี่น้อง ก็บ่รู้ว่าอาการของเด็กน้อยมันเป็นจั่งใดนะ เวลามันติดโควิดเฮาก็บ่รู้เนาะ ว่ามันสิรับเชื้อตัวนี้ได้แฮงได้หน่อยเนาะ บัดนี้พอวันอังคารก็ไปรับลูกสาวไปตรวจโควิดนำกัน แต่ว่าก็ปิดแมสปิดหยังทุกอย่างพี่น้อง สิบ่รู้คือกันว่ามันสงสัยมันสิติดจากกันมื้อนั่นน่ะพี่น้อง มื้อวันอังคารน่ะ คิดว่านะ เพราะว่าวันอังคารลูกสาวไปตรวจไปพร้อมกัน บัดนี้อันแม่นี่ก็ติดโควิด แต่ว่าลูกสาวน่ะยังบ่ติดเด้อพี่น้อง วันอังคารน่ะ บัดนี้ก็รอไปจนถึงวันพฤหัส ลูกสาวรอไปถึงวันพฤหัส ไปตรวจอีกครั้งหนึ่งพี่น้อง อาการวันพฤหัสลูกสาวเริ่มไอ เริ่มเจ็บคอ เริ่มระบมตามแขนพี่น้อง อาการของเด็กน้อยเนาะ เด็กน้อยประมาณ 8 ขวบกว่าพี่น้อง อาการก็สิประมาณนี้ เขาก็สิบ่ปวดหัวค่ะเด็กน้อย แต่ว่าอันเด็กน้อยเขาก็คล้ายๆว่าเขามีภูมิต้านทาน เขาฟื้นโตไวอะพี่น้อง เขาฟื้นโตไวเนาะค่ะ แล้วก็พออาการเขาได้เริ่มออกวันพฤหัส วันศุกร์ก็ผลออกก็คือว่าติดโควิดค่ะพี่น้อง ก็คือแบบต้องกลั้นใจไปฮับลูกอะพี่น้อง บ้านพ่อเขา เพราะว่าก็บ่อยากให้ติดกันหลายคนเนาะ ก็ออกไปฮับ โอ้ย ปวดหัวพี่น้อง ปวดหัว ก็เจ็บนำตนนำโต ก็เลยได้ออกไปฮับลูกอีกอะนะ บ้านพ่อเพิ่น ไปฮับลูก บัดทีนี้ก็มาอยู่นำกัน เพราะว่าถ้าติดโควิดแล้วมันอยู่นำกันได้พี่น้อง มันบ่เป็นหยังอะนะ ก็เลยไปฮับลูก มาอยู่นำกัน บัดทีนี้ลูกสาวน่ะ พอไปฮับวันศุกร์พี่น้อง วันศุกร์ยามมื้อเช้า เริ่มไข้ ไข้สูงเลยเด้อพี่น้อง 38 กว่า 38.8 เด้อ อาการไข้เนาะค่ะ บัดทีนี้ไข้อยู่ 3 มื้อพี่น้อง ไข้สูงอยู่ 3 มื้อ ก็เป็นห่วงเนาะค่ะ เด็กน้อย บัดนี้ก็เลยได้โทรไปหาหมอวักเลค่ะพี่น้อง คือหมอฉุกเฉินนะคะ หมอฉุกเฉินเขามีเบอร์โทรให้เราติดต่อเขาเนาะค่ะ ว่าถ้าเกิดเฮาแบบว่า แบบ bekymret อะ แบบกังวลเนาะ ลูกไข้สูงแล้วก็ติดโควิด ก็เลยโทรไปถามเขา เขาก็บอกว่าให้กินยาตามอาการพี่น้อง ถ้าเป็นไข้หลายก็ให้กินยาพารา กินยาพารา 2 เม็ด มาทีนี้ก็วัดไข้กันเรื่อยๆ เป็นไข้อยู่ 3 มื้อพี่น้อง ลูกสาวน่ะ แม่ก็อาการก็นี่ล่ะ ความเป็นแม่เนาะลูกเนาะ พี่น้องเนาะ ถึงเจ้าของสิเจ็บป่วยขนาดใด ก็ต้องดูแลลูกเนาะค่ะพี่น้อง ดูแลลูกอะ แต่ว่าถ้าหมอเขาก็แนะนำเนาะค่ะ ว่าถ้าเกิดเด็กน้อยหายใจบ่ค่อยออก หรือว่าเป็นจั่งใดเกี่ยวกับระบบหายใจก็ต้องติดต่อเขาอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ก็ระวังอาการ เพราะว่าเขาบ่ได้ให้ไปอยู่โรงพยาบาลเด้อพี่น้อง เป็นโควิดนี่ เขาให้รักษาตัวอยู่บ้านเนาะค่ะ ก็คือต้องอยู่บ้านแล้วก็กินยาตามอาการ ก็ให้กินยา ให้ลูกสาวกินยา 3 มื้อ เพราะว่าเป็นไข้ ไข้อย่างสูงเลยพี่น้อง 3 มื้อ พอมื้อที่ 4 ก็เริ่มลดลง อาการไข้ก็เริ่มลดลงอะนะคะพี่น้อง แบบอาการดีขึ้นเลย ลูกสาวอะ แค่ปวดท้อง ปวดท้องก็ปวดท้องแล้วก็เจ็บนำแขนนำอันนี้ ระบมธรรมดา แล้วก็ บ่ปวดหัว กินข้าวได้ปกติ รับรส กินได้ทุกอย่างเด้อค่ะ เด็กน้อยบ่ได้มีว่ากลิ่นเปลี่ยนไป เด็กน้อยรับรสกินได้ตลอดนะคะพี่น้อง แต่ว่าแม่นี่ คนใหญ่นี่พี่น้อง ตอนนี้ก็ยังบ่ได้รสอาหาร แต่ว่ารู้สึกได้กลิ่นขึ้นมานิดนึงพี่น้อง กลิ่นบักนาว กลิ่นอิหยังได้มานิดนึง แต่ว่าก็ยังบ่เต็มที่ 100% เนาะค่ะ แล้วก็กินอาหารก็กินได้อยู่ แต่ว่ามันก็บ่แซ่บนะพี่น้อง ก็กินได้ แต่ว่าบ่แซ่บ บ่รู้เลยว่ารสแซ่บเป็นจั่งใดพี่น้อง กินไป กินเพื่อเฮาสิต้องกินยา กินให้เฮาฟื้นฟูร่างกายเฮาเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็กินวิตามินซีทุกมื้อนะคะ อันนี้ดีดี วิตามินซีซอยเรื่องที่เฮาเป็นหวัดเนี่ยพี่น้อง วิตามินซีอัดไปมื้อละ 2 เม็ด 2 เม็ดเด้อพี่น้อง กินวิตามินซี แล้วก็ยาตัวอื่นก็บ่ได้กิน แล้วก็ต้มน้ำขิงกินค่ะ แล้วก็โชคดีอีกอย่างหนึ่งค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดว่าวัคซีนมันบ่เฮ็ดงาน มันเฮ็ดงานเด้อค่ะพี่น้อง วัคซีน คิดว่าถ้าเกิดบ่ได้ฉีดวัคซีนสองเข็มน่ะ คือสิทนอาการโควิดบ่ได้พี่น้อง เพราะว่ามันเจ็บระบมอยู่ในร่างกายเฮา ปวดหัวหลาย แต่ก็ดีอย่างที่เฮาบ่มีอันโรคประจำตัวอิหยังเนาะค่ะ ก็เลยเป็นแบบบ่หนักคือเขาเจ้าที่มีโรคประจำตัวเนาะค่ะพี่น้อง ก็นั่นล่ะ บัดทีนี้ก็ถือว่าดีมากๆ ที่ได้วัคซีนสองเข็มแล้ว อาการเฮาก็คือบ่หนักเนาะค่ะพี่น้อง แล้วบัดทีนี้ก็วัคซีนที่เฮาฉีดมาสองเข็มนะคะ ฉีดไฟเซอร์เด้อค่ะพี่น้อง อาการมันก็สิแตกต่างกัน วัคซีนแต่ละโตเนาะค่ะพี่น้อง มันสิมีผลแบบใดแตกต่างกันเนาะค่ะ บัดทีนี้ได้วัคซีนสองเข็มแล้วก็ติดโควิด ภายใน 1 ปีเฮาบ่ต้องไปฉีดวัคซีนอีกแล้วเด้อค่ะพี่น้อง คือมันป้องกันสองชั้นเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าทางที่ดีก็บ่อยากให้ติดเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดที่อยู่กลุ่มเสี่ยงอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง สิแบบว่ามีลูกพวกวัยรุ่นน่ะ วัยรุ่นมันมักสังสรรค์ อันเนี้ยกลุ่มเสี่ยง พ่อแม่มีกลุ่มเสี่ยงพี่น้อง นั่นล่ะก็มาเว้าให้ฟังคร่าวๆ เนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็แข็งแรงดีแล้วค่ะ เริ่มเฮ็ดงานวันแรกค่ะพี่น้อง เริ่มเฮ็ดงานมื้อแรก แต่ว่ากินข้าวกินหยังก็ยังบ่ได้รับรสเต็มที่เด้อค่ะพี่น้อง ยังบ่ 100% ค่ะ ก็ลองเบิ่งกันไปว่าสิใช้เวลาโดนปานใดเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาเว้าแชร์ประสบการณ์จากที่ติดโควิดให้ฟังนะคะพี่น้อง ว่าเป็นยังไงอาการเป็นยังไงเนาะค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปจนจบเนาะค่ะฝากคือเก่าค่ะ กดติดตามให้ในเด้อค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย